ฮัลโหลทุกคน นี่เป็นไงคะ เป็นลุค winter ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะหน้าหนาวแล้วก็ต้องหาไอติมกินกัน วันนี้จะแบบว่าพาทุกคนไปผ่อนคลายด้วยการหาไอติมกินค่ะ คือเจินน่ะเป็นคนชอบกินไอติมมากใช่ปะกินแบบกินหลาย ๆ อย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอติมไทยที่ชอบมาก ๆ เลยเนี่ยนะ นั่นก็คือไอติมไข่แข็ง เป็นไอติมกะทิเราก็แบบใส่ไข่แดงลงไปเพื่อให้มันเป็นไข่แข็งอ่ะเธอมันอร่อยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คลิปของเราจึงจะพาไปรีวิวไอติมไข่แข็งทั่วกรุงเทพเลย ขอเปิดประเดิมที่ร้านแรกร้านนี้เป็นแบบไข่แข็งไฮโซ ดูซิไข่แข็งไฮโซนี่มันจะเป็นยังไงนะคะไปอยู่ที่นี่ค่ะ มาค่ะทุกคน ร้านแรกก็คือที่นี่ค่ะ ทองสมิธก็คือว่าปกติทองสมิธเราจะมากินข้าวใช่ปะเขาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรก็แล้วแต่เป็นของคาว แล้วก็วันหนึ่งเดินมาเห็นแล้วเขาแบบเฮ้ยมันมีบูธของหวานขึ้นมาว่ะแล้วก็เฮ้ยมีไอติมไข่แข็งว่ะเฮ้ยต้องลองแล้วปะวะ <laughs> สาวกไอติมไข่แข็งอย่างเราก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนนี่ ฉันจะบอกว่าไข่แข็งที่นี่ไม่เหมือนทุกที่ที่เธอเคยกินมา มันเป็นไข่แข็งไฮโซ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิ่งมันจะมีเยอะมากเลย ไอติมไข่แข็งกล้วยตากมะลิอ่อง ไอติมไข่แข็งกล้วยตากเล็บมือนาง ไอติมมะพร้าวอ่อน ไอติมกะทิมะพร้าวอ่อนไข่แข็งเนี่ย เซตนี้ก็คือเป็นเซตบิ๊กเบิ้ม ระดับเราต้องเป็นบิ๊กเบิ้มใหญ่ที่สุด เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำมะพร้าวด้วย ประเด็นที่อยากกินเซตนี้เพราะอยากกินน้ำมะพร้าว เริ่มกระบวนการติ๊กค่ะทุกคน ไอศครีมไข่แข็งมะพร้าวอ่อนนี่ค่ะ เลือกฟรีท็อปปิ้งได้สามอย่าง ซึ่งเราจะใส่เป็นในส่วนของวุ้นน้ำตาลสด ถั่วลิสง ให้เธอเลือกหนึ่งอย่าง
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบเหรอบอสเลือกอะไรอ่ะ
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ love เลย
<laughs> ไม่เลย มีคำตอบในใจแล้วให้เลือกทำไม
<laughs> แล้วให้เขาเลือกทำไมก่อน ก็ได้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  ฉันให้ฉันได้ลั่นวาจาไปแล้วเดี๋ยวเธอจะหาว่าฉันแบบจะให้เลือกทำไม ก็ใช่ ก็เลือกให้มันถูกใจฉันสิวันหลังอะเลือกอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ไป ออเดอร์
เป็นไอศกรีมกะทิไข่แข็งมะพร้าวอ่อนนะคะ
นี
มีถั่วลิ่สงทับทิมกรอบแล้วก็วุ้นน้ำตาลสดนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน มาพร้อมกับน้ำมะพร้าวค่ะ เป็นไงหนึ่งกรึบ อร่อยมากหวานมากหอมมาก นี่ เธอเคยเห็นไอติมไข่แข็งหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าไม่เคยละสิใช่ไหมเพราะปกติไอติมไข่แข็งมันจะเป็นไข่ที่แบบผสมเข้าไปอย่างเดียวเนอะมันจะไม่มีแผ่นแบบนี้ของที่นี่เขาทำมาเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ นี่คือความแบบให้มันดูเป็นเหมือนแบบอยู่ฝรั่งเศส ต้องรีบกินนางเหี่ยว ซึ่งมันก็ยังมีไข่แข็งแบบปลาปลายอยู่ในเนื้อด้วย นี่ เพราะฉะนั้นวิธีกินของเราเราก็จะตักไข่ผสมไปเลยนะฉันไปเลยนะ คือไอติมกะทิอ่ะเข้มข้นหอมอร่อยมาก อร่อยถ้าคนที่ชอบไข่แข็งมากๆอ่ะแบบดั้งเดิมที่มันผสมเข้าไปในเนื้อควานหานิดนึงเพราะว่ามันก็จะกระจายกระจายใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยได้แน่ๆนั่นคือข้อดี อืม แบบเนี้ย ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว ฉันก็ยังชอบในฟีลลิ่งที่แบบไข่แข็งที่มันอยู่ข้างในเนื้อคือมันแยกออกมามันก็ดีอ่ะแต่แบบ มันแยกเกินไปอ่ะ ทับทิมกรอบของเธอบอส ฉันไม่ได้อยากกินหรอกนะ
ต้องโดน
อืมไม่ชอบเธอจะชอบเรื่องนี้มันเป็นความชอบเนาะความชอบมันไม่เหมือนกัน มาชิมเด็กใหม่ค่ะทุกคน รับน้องมันหน่อย
เดบิวต์
เดบิวต์ด้วยกันด่ามันสั่งอะไรไม่ได้เรื่องเลยบอส
ไม่โดนใจแล้วหนึ่ง
อืมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย สั่งอาหารไม่ได้เรื่อง โอเค เดี๋ยวก็จบสิ้นจากร้านนี้เป็นที่เรียบร้อยอร่อยของดีมีคุณภาพมาเดี๋ยวคิดตังค์แล้วไปร้านอื่นต่อ ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ The Camping Ground นะคะอยู่แถวอารี บรรยากาศรอบๆมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นโต้รุ่งในเมืองแล้วกันมีของกินเต็มไปหมดเลยซึ่งเป้าหมายของเราอยู่ทางนู้นไป เอ้ย ผิดอยู่นี่เอง <laughs> เราไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าเรามันขึ้นในฟีดเราบ่อยมากเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาตามดูซะหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคน ชื่อร้านคือขวดไอติมเขาก็จะใส่เป็นถ้วยแบบนี้ที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นขวดเอามาตัดแล้วก็ใส่ฉันอยากกินใส่ขนมปังอ่ะได้ไหม
อ้าวแล้วเธอไม่กินใส่ขวด
เอาเธอกินใส่ขวดไงแล้วแบบกินสองแบบ เอาไอติมไข่แข็งค่ะ
ถ้วยเหรอคะ
ใส่ขวดอันนี้ ที่หนึ่งแล้วก็แบบใส่ขนมปังค่ะ เครื่องใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ได้กี่ถ้วย กี่อย่างก็ได้ค่ะ อ๋อเอาฟักทองเอาลูกจากเอามันเอาข้าวเหนียว
เกือบครบนะ
แล้วเมื่อกี้ก็คือตอนแบบเอ้ยเออเธอสั่งอันนึงอะ
ไม่เอา
ดูกินไม่หมดไม่เอา แบบใส่เครื่องเกินถ้วยไปแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้คือมันเป็นไข่แข็งที่ทำมาอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราก็เลยไม่ได้เห็นกรรมวิธีเลย แต่ว่าบางร้านเขาจะแบบทำเลยในในเออตอกสดเดี๋ยวเดี๋ยวร้านต่อไปร้านต่อไปตอกสดแน่นอน นี่แหละที่ฉันชอบ อ่ะแต่อันนี้ของพวกเธอ ฉันจะกินแบบใส่ขนมปัง
บอสบอกว่าไม่ปรึกษากูเลย
เยอะมาก
เยอะมากของร้านเก่าอ่ะยังกินไม่หมดเลย ของร้านใหม่ก็คือสั่งไม่หยุดซึ่งราคาอ่ะมาดู ต่างกันมาก
มาแล้วครับ
อร่อย
ยังไม่กินเลย
ยัง
<laughs>
เธอแต่มันน่ากินมากหน้าตามันคือใช่ อืม อร่อยทุกคนอยากจะบอกว่า ลูกตาลอ่ะอร่อยอ่ะ
ไอติมเป็นยังไงครับไอติม
ไอติมอร่อยมากมันเป็นแบบ ดั้งเดิมไข่อ่ะ mix ผสมรวมกับเนื้อไอติมเข้าไปเลย love แบบนี้ร้านนี้เขาแบบทำสำเร็จมาแล้วเราก็เลยไม่เห็นขั้นตอนของเขาเนาะแต่ว่าร้านต่อไปอ่ะเดี๋ยวจะได้เห็นแบบตอกสดๆเลย อืมพอมากินต่อกันยิ่งเห็นชัดเลยอ่ะคือแบบว่าที่เป็นแผ่นแยกออกมาต่างหากรสชาติกับกลิ่นของไข่มันจะชัดแต่ถ้าเกิดว่าผสมลงไปแบบเนี้ยมันจะไม่ได้กลิ่นไข่เลยมันจะเป็นกลิ่นไอ้นี่อย่างเดียวไอติมกะทิ มันก็เลยอร่อยกว่าสำหรับเรานะ นี่ได้ขวดกลับบ้านด้วยนะเธอเจ้าของร้านน่ารักมากเมื่อกี้เขาแบบพอกินเสร็จปุ๊บอะเขาก็มาถามว่าเดี๋ยวเขาเอาไปล้างแล้วก็ห่อกลับบ้านให้เอาไหมเพราะว่าแก้วอะคือซื้อเสร็จปุ๊บได้กลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านไปใส่ไอติมกินเหรอ นั่นแน่
อืม <laughs> โลโก้มันก็อยู่ที่แก้วเนาะ
บอสไม่มีสิทธิ์พูดนะวันนี้
มันไม่ใช่ว่า
ทับทิมกรอบอะ <laughs> ที่นี่คือชิลเวอร์ มานั่งกินอาหารคาวแล้วก็มากินไอติมได้แล้วก็มานั่งเล่นได้เครื่องดงเครื่องดื่มเขาก็มีพร้อมวันหลังมาใหม่นะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีภารกิจที่ต้องไปต่อไปต่อกันที่ร้านพรเจริญตรงเจริญนคร ไป ถึงแล้วชาวเราพรเจริญไอติมไข่แข็ง ขายดีคนเยอะสุดๆแต่ว่า หิวอ่ะ ในร้านที่ร้านอ่ะ เขามีก๋วยเตี๋ยวเจจูด้วย กินไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ เอาเส้นปลาต้มยำ
เป็นหมี่เย็นตาโฟครับ
โอเค เดี๋ยวเรากินของคาวก่อนนะ เราหิว อันนี้เป็นร้านไอติมไข่แข็งที่เจินกินบ่อยที่สุด อืม เพราะว่าส่วนใหญ่มาหาของกินอย่างอื่นด้วย แล้วก็เลยจะกินไอติมไข่แข็งไปด้วยเลยที่นี่นะคะ นี่น่ากินเวอร์ ของดิฉันก็คือเส้นปลาค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ตอกไข่สดเปล่าอะคะ หนูจะขายด้วยได้ไหมคะ ใช่ ตอกไข่เสร็จแล้วค่ะ ยังไงต่อคะพี่
ด้านละลงให้พี่หน่อย นี่ค่ะ
เฮ้ย
เราจะเอาเฉพาะไข่แดง แล้วก็จะสาดเข้าไปข้างๆถังนี้นะคะ
ครับผม
อ๋อสาดข้างๆถัง
ใช่ค่ะค่ะ นี่ค่ะก็จะลงไปข้างๆก็ปิดฝาไว้
อ๋อ
แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็แข็งแล้ว
นี่ อันนี้เป็นสูตรของที่นี่
ค่ะเชิญเลยค่ะ
รอดู มาแล้วแข็งแล้วค่ะทุกคน
ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นแผ่นๆเลยม้วนๆก็คลุกลงไปกับไอติม
จ้ะ ใช่ค่ะ มันก็จะมีส่วนที่ไม่มีไข่อยู่ฝั่งหนึ่ง มีไข่ฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ
เพราะว่าเผื่อบางคนก็ไม่เอาไข่แข็งใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่พอคลุกกันมันก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นแผ่นเป็นก้อนอย่างเงี้ย
นี่อู้น่ากินมากน่ากินเวอร์ น่ากินป้า ซุปข้าวโพดกับลูกเกดแล้วก็อีกอันนึงเป็นข้าวโพดเฉยๆกับถั่ว ร้านนี้คือ สุดที่ love ไอติมกะทิของที่นี่จะมีลอดช่องผสมอยู่แล้วด้วย นี่ โอ้โหย อืม อร่อยมาก เครื่องแน่นๆ อันนี้คือเป็น love ถึงเวลาที่ เราต้องโหวตแล้วค่ะ ล้นเฟรมอยู่นะ เนี่ย ดี ดีเนอะอร่อยเนาะ ฟินชอบไหม
สำหรับผมนะผมชอบร้านแรกสุด
อ่ะ อ๋อเหรอเหรอ
อ้าว
มัน
เพราะว่าเราชอบทับทิมกรอบ
เราต้องเราริมก็
บอสกลับบ้านเองนะ กลับไปเลยจากตรงเนี้ยแต่เรื่องอาหารอ่ะ ก็คือแล้วแต่คนชอบ มันเป็นแบบปากใครปากมัน ของเจินเนี่ย ถ้าสำหรับเจินนะ จบที่นี่เลยนะ ไม่ไปต่อแล้วนะ จริงๆวันนี้ตาม plan ก็คือว่าต้องไปที่นิอ่างไอติมไข่แข็งอีกหนึ่งร้าน ซึ่งจริงๆเจินเคยไปมาแล้วหลายหลายรอบแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวเจินเอง เจินชอบที่นี่มากกว่าอันนั้น แต่บางคนก็อาจจะชอบอันนั้นก็ได้คือร้านนั้นดังมาก ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายไอติมไข่แข็งก็คือต้องไปโดนสักครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องไปลองดูนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวแล้วอ่ะเจินชอบที่พรเจริญอันนี้ที่เจริญนครมากที่สุดอ่าส่วนคนมีนชอบที่ไหนมากที่สุดคะวันนี้ ชอบที่นี่ ชอบคนมีนชอบเครื่องผ่านโปร
โอเค
บอส
เจอกันคลิปสุดท้ายครับ สวัสดี
<laughs> บอสชอบอันไหน
โอ้ยชอบร้านแรกสุด
ชอบร้านแรกเพราะว่า
เพราะว่าชอบเนื้อไอติมที่มันแบบมีความเหนียวแน่นๆใช่ครับ
แน่นๆ
แล้วก็กลิ่นกลิ่นมะพร้าวมันออก
ไอติมที่ทองสมิธมันจะ creamy ที่สุดมันจะแน่นแบบมันจะเหนียวเหมือน
ใช่อะ ใช่ใช่ใช่
เหมือนไอติมฝรั่งเนื้อเขาจะแน่นๆเออแต่ถ้าเป็นไอติมไทยอ่ะจะเป็นเกล็ดๆซึ่งฉันชอบแบบเกล็ดๆแบบบ้านเบค่ะทุกคน
จะไม่ค่อยมีความเป็นเกล็ดเท่าไหร่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยชอบแบบนี้โอเคแต่นี้ก็คือแล้วแต่คนชอบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องปากใครปากมันชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้น happy อะไรก็ไปกินอันนั้นนะคะทุกคนตัดภาพมา ตัดภาพมา
หมดแล้ว
อิ่มจริง อิ่มจริง อร่อยจริง รีวิวของจริงมันต้องแบบนี้ค่ะทุกคน กิ่งทำไมกันหนึ่งทุกคนคะ อิ่มแบบ อิ่มอิ่มตะโกน อิ่มตะโกนไปเลยว่าพุงจะแตกฟินเวอร์เอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าภารกิจของเรา mission เรา complete นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบยังไงนะคะฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าชอบอะไรบ้างแล้วก็ร้านไหนถ้าใครเคยไปกินมาแล้วนะคะมาแชร์กันได้นะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงกันนะคะส่วนจนวันนี้ก็ต้องเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย